สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะจ๊ะวันนี้ นั่งเก้าอี้คุณย่าลากเก้าอี้คุณย่ามานั่งข้างๆไฟเนาะค่ะเพราะว่าเราเอ่อคิดถึงบรรยากาศเวลาที่บ้านคุณย่าสมัยก่อนเนาะ ก็จะมีไฟผิงแล้วคุณย่าก็จะมีเก้าอี้นั่งข้างๆเนาะจ๊ะแต่ว่าอันนี้ปกติแล้วเก้าอี้คุณย่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะเป็นเก้าอี้สามีอยู่ด้านนั้นเนาะแต่ว่าสายลากมาให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศว่าเวลาหน้าหนาวนะจ๊ะคุณย่าเพิ่นจะลากเพิ่นจะนั่งเก้าอี้ใกล้ๆไฟผิงแล้วก็ดื่มชาอ่านหนังสือจังสันนะจ๊ะพี่น้องคะเนาะวันนี้ก็จะมาคุยกันเล่นๆเป็นวิดีโอคุยกันเล่นๆพี่น้องมันก็จะ นั่งแบบตัวตรงหน่อยถ้าเป็นเก้าอี้คุณย่า <laughs> เป็นแบบหนึ่งสี่เนาะจ๊ะนั่นละพี่น้องคะ วันนี้นะเพลงในหัวเนาะ อยากรู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม ใส่จำไม่ได้ที่เสียงใจมันบอกว่ารักเธอมากมาย รำร้องเรียกภายในใจ เท่านั้น <laughs> เป็นเพลงผู้ใดพี่น้องเนาะไม่รู้เพลงใครมันขึ้นมาในหัววันนี้ก็เลยอยากให้ คนที่เป็น เอฟ ซี หรือคนที่ติดตามได้เนี่ยเข้าใจเนาะค่ะวันนี้ก็เลยจะมาเล่าสู่ฟังนี่แหละง่ายๆสบายๆอย่าคิดอะไรมากมายเนาะพี่น้องเขียนไว้เลยเดี๋ยวจะเขียนไว้เพราะว่าอันที่คิดออกนะเนาะเดี๋ยวมันคิดบ่ออกช่วงนี้ก็จะหลงหลงลืมลืมหน่อยแก้ตูมาก <laughs> เนาะพี่น้องคะ เดี๋ยวอ่านขออนุญาตใส่แว่นตาเป็นอะไรง่ายๆสบายๆนะพี่น้องจ๋า เรื่องทำ YouTube เนี่ยนะจ๊ะ เวลาใส่มาตอบแบบนี้เนาะ ก็จะมีหลายคนว่านั่นแหละเพิ่นว่าเนาะทำ YouTube มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละมาจะต้องมาอ่านั่งตอบคนนั้นคนนี้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องคะไม่ใช่นะคะพี่น้องไม่ใช่ไม่ใช่ว่า ทุกคนไม่ใช่ทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ทุกวัน ทรายก็คือเวลาว่างทรายก็มานั่งคุยแบบนี้จ้ะมานั่งคุยมานั่ง สนทนากับทุกคนว่าทุกคนเป็นยังไงบ้างความคิดอะไรยังไงบ้างเฉยๆเนาะค่ะไม่จำเป็นว่าทุกคนที่ทำ YouTube จะต้องมานั่งตอบมานั่งตอบมันเป็นไปไม่ได้พี่น้องคะเพราะว่ามันเยอะมากๆเนาะคำถามบางครั้งเราอ่านผ่านเราก็ลืมหรือตอบเขียนไปแล้วหรือบางอันเราก็ไม่ได้ว่างเนาะค่ะบางช่วงเราก็ไม่ได้ว่างอย่างสินะพี่น้องคะมีอยู่คนหนึ่งนี่น่ารักน่ารักพี่น้องน่ารักคนนี้น่ะน่ารักมากเลย มาบ่อยเนาะมันจะทีนี้น่ะอันที่ทรายสะดุดใจจะเล่าสู่ฟัง คุณทรายตอบทักหากันบ้างสิอย่าให้ เอฟ ซี ใส่ใจแต่คุณทรายนะคะอ่านข้อความด้วยคุณว่านะพี่น้อง โอ้ยขอบคุณมากๆเนาะอันนี้เพิ่นมาบ่อย เพิ่นว่าจะติดต่อทรายได้ยังไงเดี๋ยวทรายจะขึ้นให้ดูเนาะว่า ให้ติดต่อทรายนะ ในแฟนเพจด้วยจ้ะเป็น Facebook จ้ะเป็น Facebook เนาะจ้ะในใน Facebook นะจ๊ะเดี๋ยวทรายขึ้นให้ดูมันจะเป็นแฟนเพจนะคะแฟนเพจก็คือเปิดทั่วๆไปแล้วก็เขียนเข้าไปในกล่องข้อความนะคะเขียนไปในกล่องข้อความทรายจะขึ้นให้ชื่อแฟนเพจนะจ๊ะแต่ว่าทรายจะไม่ได้ให้ ข้อมูลส่วนตัวแบบว่าอีเมลหรือติดต่ออะไรยังไงเพิ่นว่าเนาะจ๊ะนี่คือสามารถติดต่อทรายได้ในใน ผ่านแฟนเพจ Facebook เนาะทรายขึ้นเดี๋ยวทรายจะขึ้นชื่อให้นะคะเขียนไปในกล่องข้อความเพราะทรายไม่ได้ปิดข้อความนะจ๊ะนั่นละขอบคุณนะคะทรายการตอบข้อความของทรายใน YouTube นะคะจะไม่ได้ตอบทุกทุกทุกข้อความมันเป็นไปบ่ได้จ้ะเนาะสำหรับทรายเองเด้เพราะว่ามันเยอะมากและเวลาบางครั้งทรายจะโหลดตั้งเวลาไว้นะคะบางคนสงสัยว่าอุ้ยทำไมคุณทรายตื่นแต่เช้าจังที่ไทยเนาะค่ะเป็นเวลาประมาณ หกโมงเช้าหรือหรือตีห้าหรืออะไรก็ว่าไปเพิ่นว่าคุณทรายตื่นแต่เช้าจังที่อังกฤษ ไม่ใช่นะคะเขามีระบบนะคะ วี ไอ YouTube เนี่ยเขามีระบบของเขาว่าคุณสามารถโหลดวิดีโอไปก่อนแล้วก็ตั้งเวลาว่าคุณจะฉายวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะนะจากพี่น้องของประเทศไทยหรือประเทศอังกฤษเนาะนั่นแหละจากของทรายเนี่ยเน้นของไทยเพราะว่าของทรายนี่ ทำ แบบว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นแฟนที่ที่ทางไทยเราติดตามแล้วก็ สนับสนุนนะนะพี่น้องจ๋านั่นแหละทรายก็ตั้งเวลานะคะทรายไม่ได้ตื่นมาแต่เช้าเพื่อจะมา โหลดหรือมาอะไรเราโหลดไว้เหมือนเป็นแบบว่างานของเราโหลดไว้แล้วเราก็ตั้งเวลาถ้าทรายจะตอบเนาะค่ะก็คือเป็นเวลาที่ทรายว่างพี่น้องคะว่างจากงาน ว่างจาก ลูกสามีส่วนใหญ่ถ้าเวลาลูกกลับมาจากโรงเรียนจะไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยและก็เวลาที่ลูกปิดเทอมจะไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยพี่น้องคะหมายถึงว่าถ้าถ้าเขาอยู่ด้วยนอกจากเราจะมานั่งตอบไม่ได้นอกจากทรายจะตอบเป็นบางครั้งอย่างเหมือนกับวันนี้ล่ะทรายว่างทรายก็จะมานั่งตอบแต่การตอบของเราจะไม่ได้ไปนั่งไล่แต่ละวิดีโอแต่ละวิดีโอนะคะเราตอบในมันจะมีแอปพี่น้องคะของคนที่เขาทำ YouTube มันจะมีแอป YouTube Studio มันจะขึ้นมาเป็นบางอันเป็นบางอันเนาะบางอันถ้าเราตอบไม่ไม่ได้ตอบถ้าเรากดหัวใจเฉยๆมันก็จะหายไปหรือบางอันถ้าเราตอบแล้วกดหัวใจมันมันก็จะหายไปหมายถึงว่ามันก็จะไม่ขึ้นมาอีกใน YouTube Studio นะนะพี่น้องเนาะถ้าทรายพลาดไปไม่ได้ตอบใครก็อย่าอย่าว่ากันนะคะเขียนมาบ่อยๆถ้ามันเด้งขึ้นมาทรายเห็นทรายก็จะตอบพี่น้องเนาะหรืออยากติดต่อโดยตรงเหมือนที่เพื่อนว่าเนี่ยค่ะให้ติดต่อที่แฟนเพจนะคะ Facebook แฟนเพจทรายขึ้นให้แล้วว่าว่าชื่อชื่อยังไงก็เหมือน คนกิคนไกลบ้านอิงแลนด์แฟนเพจนะจ๊ะเหมือนกันกับ YouTube จะหมายถึงว่า ชื่อเนาะค่ะนั่นแหละติดต่อติดต่อได้เลยเนาะค่ะเขียนได้เลยทรายจะตอบในสิ่งที่ทรายตอบได้นะคะถ้าเป็นเรื่องทางการหรือเรื่องอะไรที่ทรายไม่รู้ทรายตอบไม่ได้ทรายก็จะบอกว่าไม่รู้นะคะอย่าคาดหวังว่าเราจะรู้ไปทุกอย่างหรือว่า เราจะตอบได้ทุกอย่างนะพี่น้องคะคือตอบได้ตามที่เราสามารถตอบได้บางครั้งบางคนถ้าถามเรื่องลึกๆส่วนตัวมากเกินไปเราก็จะไม่ได้ตอบนะคะพี่น้องโปรดเข้าใจถ้าเป็นคำถามที่เราตอบได้เราจะตอบให้นะคะทุกคนคะนั่นแหละจ้ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะคุณอย่างเนาะเป็นขึ้นต้นตัวตัว F นี่แหละฟัน อะไรใจำไม่ได้หมายถึงว่าแต่ว่าจำได้ของเพื่อนนี่เนาะค่ะเพื่อนเขียนมาบ่อยขอบคุณนะคะน่ารักมากเลย <laughs> น่ารักมากๆในในเรื่องว่า อย่าให้แต่ เอฟ ซี ใส่ใจคุณสายเนาะคุณสายก็อ่านข้อความบ้างนะสินะจะจะอ่านนะคะอ่านเป็นเป็นบางวันแต่ไม่ไม่ได้การันตีว่าจะทุกวันเนาะค่ะแล้วทีนี้ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งทรายจะเล่าสู่ฟังนี่คือเรื่องของฟาร์มพี่น้องคะเรื่องของฟาร์ม คนไหนที่ไม่ได้อยู่ในวงการของเอ่อของการเลี้ยงสัตว์หรือฟาร์มเนาะค่ะหรือการเกษตรจะไม่รู้เนาะค่ะในเรื่องวิดีโอที่ทราย โพสต์ว่า งานเข้าแล้วสามีบอกว่าเออสามีถามว่า ช่วยวินิจฉัยแกะให้หน่อยเป็นอะไรอะไรนี้นั่นอันอันนั้นนะจ๊ะเนาะคือวิดีโอที่ฟาร์มพี่น้องก็จะมีคนอ่าบอกว่าทำไมไม่เรียกสัตวแพทย์เนาะค่ะทำไมจะต้องจ่ายเงินที่สายพูดไปว่าเหมือนเราเสียเงินไปเป็นหมื่นบาทเนาะค่ะถ้าแกะตายเนาะค่ะทำไมจะต้องเสียเงินหมื่นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวสายเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ หนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าถ้าใครอยู่ในวงการนี้จะรู้ว่าเป็นยังไง การที่จะเรียกสัตวแพทย์ถ้าอยู่ที่อังกฤษนะคะถ้าใครไซไม่รู้เพราะไซไม่เคยทำที่อังกฤษเนาะค่ะสัตวแพทย์นี่ ก็ชั่วโมงสูงมากๆแพงว่างั้นเถอะถ้าไม่คุ้มค่าเราจะไม่เรียกสัตวแพทย์พี่น้องแกะป่วยเนาะค่ะแกะป่วยเราดูออกเรารู้ได้แต่ว่าเราเราไม่เรียกสัตวแพทย์เพราะว่าไม่คุ้ม ถ้าสัตวแพทย์มาเราคิดเลยว่าถ้าสัตวแพทย์มานี่เขาจะทำยังไงก็เหมือนเราทำหนึ่งฉีดยาฆ่าเชื้อสองแยกออกมาดูอาการแล้วก็ป้อนอาหารดูแลอย่างเต็มที่ในในในคอกอีกคอกหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเออเราก็รู้อยู่ขั้นตอนว่าเป็นยังไงเราก็สามารถฉีดเองได้ค่ะยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะเราไม่เรียกสัตวแพทย์ถ้าไม่คุ้มนะคะเพราะว่าสัตวแพทย์ออกมาแต่ละครั้งนี่ก็จะแบบนี้แหละโอ๊ยดูอาการก่อนฉีดยาฆ่าเชื้อดูเดี๋ยวถ้าไม่ดีขึ้นเรียกอีกนะออกมาโอ้ยออกแต่ออกมาแต่ละรอบพี่น้องคะค่าค่าชั่วโมงเขาก็แพงมันไม่คุ้มนะคะทุกคนค่ะเนาะแต่ ถ้าเราจะเรียกสัตวแพทย์จ้ะถ้าเราจะเรียกสัตวแพทย์หนึ่งเหมือนแกะที่กำลังออกลูกอยู่นี่พี่น้องมันฉุกเฉินมันออกไม่ได้มันติดเนาะค่ะเดี๋ยวจะตายทั้งเดี๋ยวตุยทั้งแม่ทั้งลูกอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้องเราเรียกสัตวแพทย์เนาะจ้ะหรือเราเอาไปส่งสัตวแพทย์แกะก็จะได้ทำการผ่าตัดคลอดนั่นแหละพี่น้องนั่นคือถ้าเป็นแบบนั้นเราเรียกพี่น้องคะแต่ถ้าเป็นเจ็บป่วยทั่วๆไปคิดแล้วว่าถ้าสัตวแพทย์ออกมาสองครั้งสามครั้งนี่มันไม่คุ้มแน่นอนเนี่ยเราเราไม่เรียกเนาะพี่น้องคะ เรื่องที่เรื่องที่สายว่าถ้าแกะตายเนี่ยเหมือนกับเราเสียเงินเราจะต้องเสียเงินไปเป็นหมื่นนั่นก็คือหมายความว่าเราทรายอาจจะพูดไม่ชัดเนาะมันหมายความว่า แกะที่เราซื้อมานะพี่น้องคะแม่แกะนะตัวละหมื่นกว่าๆเนาะค่ะหมื่นกว่าๆถ้าเขาตุยไปเราก็เหมือนกับเสียเงินไปนะสนะจะไม่ใช่ว่าเราจะเอาเงินไปจ่ายให้รัฐบาลนะคะอันนั้นหมายความว่าเราเสียเงินไปเลยนะสนะจะแม่แกะที่เราซื้อมาปกติพันแม่ แม่พันนะจ๊ะเราซื้อมาตัวละ แล้วแต่พันเนาะหมื่นกว่าสองหมื่นไม่เกินสองหมื่นบาทจ้ะแต่ว่าถ้าเขามาเจ็บป่วยแล้วตุยไปนี่ก็คือเราเสียเงินไปเลยโดยเปล่าๆจังสินะนี่คือความหมายไม่ใช่ว่าอุ้ยเสียโอ้เขาเสียเขาตุยไปแล้วเราจะต้องเสียเงินหมื่นนี่ไม่ใช่ว่าเราไปจ่ายให้รัฐบาลเนาะพี่น้องนั่นแหละจ้ะเรื่องอีกเรื่องนึงก็ สัตวแพทย์นี่เรื่องของวัวนี่ส่วนใหญ่วัวนี้จะจะจะเรียกพี่น้องเพราะวัวตัวหนึ่งน่ะวัวตัวหนึ่งนะคะ วัวตัวหนึ่งส่วนใหญ่แล้วห้าหมื่นหกหมื่นบาทขึ้นไปเนาะค่ะจนถึงเป็นแสนหรือมากกว่านั้นแบบนั้นน่ะคุ้มก็คือเราจะไม่ปล่อยให้เขาเป็นอะไรมากเราจะต้องเรียกสัตวแพทย์หมายถึงว่าถ้าเป็นวัวเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแกะ นั่นแหละเราจะต้องเข้าใจด้วยว่าอะไรที่มันสมดุลอะไรที่มัน ไม่ขาดทุนเรามากเราเราก็จะไม่มันเป็นธุรกิจเนาะพี่น้องคะธุรกิจแล้วก็มันก็จะต้องดูแลให้เหมาะสมนะคะเหมือนเราทำอะไรนั่นแหละเหมือนเราทำธุรกิจอะไรล่ะจ้ะว่าจะลงทุนตัวนี้ได้กำไรไหมเราจะซื้อตัวนี้แล้วก็มันขายออกแล้วมันได้กำไรไหมนะสินะจ้ะนี่ก็เหมือนกันการเรียกสัตวแพทย์จะต้องดูว่ามันคุ้มค่าไหมในการเรียกพี่น้องเพราะว่านี่แหละเหมือนที่คลิปนั้นก็คือมีแกะตัวหนึ่งที่ที่ที่เขาป่วยเนาะพี่น้องคะ คืออยู่เฉยๆส่วนใหญ่แกะก็จะเป็นแบบนี้เยอะมากปีหนึ่งปีนึงปีหนึ่งเสียแกะไปแม่แกะนะอุ้ยปีละสี่ห้าตัวนะสินะคะนั่นแหละจ้ะ บางครั้งก็ไม่กินไม่กินหญ้าไม่กินอาหารเหมือนคนแล้วก็แบบว่าซึมไปเลยก็มีไม่รู้เป็นอะไรนู่นนี่นั่นสินะคะอย่างแรกเลยเขาจะให้ก็คือ ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะแล้วก็เอาออกมาป้อนอาหารป้อนน้ำดูแลอย่างดีถ้ารอดก็คือรอดถ้าตุยก็ตุยประมาณนี้นะคะนั่นแหละเนาะค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ในเรื่องของในเรื่องของฟาร์มเนาะจ้ะก็ก็เหมือนธุรกิจอย่างอื่นค่ะให้ให้ให้มองว่าเหมือนธุรกิจอย่างอื่นเพราะว่าถ้าสิ่งไหนที่เราคุ้มค่าเราก็จะทำเนาะจ้ะเหมือนยกตัวอย่างแกะกับกับวัวถ้าวัวนี่เราเราเรียกแน่นอนถ้าวัวเป็นอะไรนี่จะต้องเรียกสัตวแพทย์แน่นอนพี่น้องค่ะแล้ววัวตัวหนึ่งนี้หกหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นเป็นแสนเนาะค่ะแต่ว่าแกะนั่นแหละเหมือนที่เรารู้ๆกันถ้าเป็นฉุกเฉินในเรื่องของการคลอดที่จะต้อง เราเอาออกไม่ได้แล้วลูกเขาออกไม่ได้นี่เราเขาจะต้องผ่าตัดคลอดหรือทำอะไรเรา เอาไปส่งสัตวแพทย์เนาะนะคะจ้าทุกคนค่ะเนาะหลายๆอย่างเนาะจะใส่ก็มาคุยคุยเล่นเฉยๆจ้ะไม่ได้มีอะไรมากมายใครมีอะไรก็ถามมาในสิ่งที่ใส่จำได้เนาะจ้ะที่เราอยากอธิบายที่อยากตอบให้ฟังเนาะบางอย่างเราเราก็ผ่านๆไปไม่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้หรือเป็นเรื่องส่วนตัวเราก็จะไม่เอามาตอบนั่นสิเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วเรื่องอย่างนึงก็ขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณที่ ที่ แบบว่า ยังไงล่ะมีคนที่แบบว่ารักเราจริงๆอยากดูเราจริงๆเนาะกับแบบเรียกพี่ไซไลฟ์สดไหมรออยู่นะคะอย่างสินะบางคนก็มาทักทายไม่ได้ดูนานเลยค่ะเสียใจด้วยนะที่ คุณย่าจากไปแล้วนั่นแหละขอบคุณมากๆพี่น้องนั่นคือกำลังใจและก็สิ่งที่ดีเนาะคำพูดมันสามารถทำให้คนคนหนึ่งอ่าเปลี่ยนแปลงได้พี่น้องหมายถึงว่าทำทำให้คนมีกำลังขึ้นมาได้พี่น้องเนาะจะพูดแบบไหนเนาะค่ะพี่น้องนั่นแหละ หลายๆคนเนาะค่ะ ให้กำลังใจดีมากๆเนาะค่ะแล้วก็แบบว่าไม่เห็นนานเนี่ยสินะลูกสาวโตขึ้นเยอะคุณแม่ก็ไม่ได้เก๋ลงเลยว่าสันโอ้ยนั่นคือเป็นคำแบบว่าชมเรา <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆเนาะนี่คือเป็นแบบว่าโอ้ดีจังเลยเนาะที่เพิ่นคิดแบบนั้นแต่ว่าเราก็รู้สภาพของเราแหละว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องคะ มีอะไรอีกในเรื่องนี้ก็ ในเรื่องส่วนใหญ่ที่จำจำได้ก็จะเป็นเรื่องฟาร์มที่เพิ่นมีคนไม่เข้าใจที่อยากจะอธิบายให้ฟังนั่นนะจ๊ะเนาะแล้วก็เรื่องการตอบการตอบข้อความนะสิล่ะจ้ะมันมันมันตอบได้แบบว่าไม่ไม่ทุกไม่ทุกอันนะจ๊ะแต่ว่า จะพยายามเนาะจ๊ะนั่นแหละวันนี้นะว่างตอบไปหลายตอบไปเยอะแล้วเนาะค่ะ จนว่าปวดตา <laughs> สภาพอันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะสภาพสายตาถ้าถ้าทำเยอะใส่ปวดตาใส่ก็หยุดนะสนะจ้ะนั่นแหละให้เข้าใจกันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเข้าใจอีฉันบ้าง <laughs> เนาะค่ะมีมีที่จำได้ก็ประมาณนี้แหละมีคนที่แบบเพิ่นเขียนมาหาเนี่ยน่ารักน่ารักคนนี้แหละเนาะก็อยากจะบอกเพราะว่าเขียนตอบเพิ่นไปแล้วล่ะเพิ่นอาจจะได้อ่านหรือไม่ได้อ่านหรือเพิ่นอาจจะค้นหาไม่เจอในเรื่องของว่าจะติดต่อเราได้ทางไหนนะคะเนาะใส่ก็เลยเขียนก็เลยอยากมาบอกเขียนจะเอาขึ้นให้ดูนะนะว่ามันสามารถติดต่อได้ในทางนั้นนะเสนะค่ะพี่น้องค่ะคนก็เขียนหาเยอะอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีถ้าเขียนถามนั่นถามนี่ก็ตอบถ้าเขียนส่งหัวใจมาใส่ก็ส่งหัวใจกลับหรือบางครั้งถ้า เขียนอะไรที่ไม่ใช่เนาะใส่ก็จะไม่ตอบภาษาเนาะนั่นแหละ ใครมีคำถามอะไรก็เขียนไว้เลยนะคะถ้าตอบได้ก็ก็จะตอบหรือไม่ก็ติดต่อไปทาง เฟซบุ๊กแฟนเพจนะคะไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย